มาถึงคุณทองยอดบ้างนะครับ คุณทองยอดนี่มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีอาชีพไปเอ่อมีอาชีพทำอะไรหรือว่าไปทำอะไรถึงถึงทำ
อ๋ออาชีพปัจจุบันนี้อยู่ที่เรือค่ะ อยู่เรือโซ
อยู่เรือ
ขนถ่ายสินค้าค่ะ
เป็นเป็นอะไรบนเรือฮะทำอะไร
เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านบนเรือ
ค่ะ
ก็เป็นเรือที่ขนถ่ายสินค้า
ค่ะ
เสร็จแล้วต้องทำงานหนักยังไงฮะ
ก็เปิดผ้าใบ ปักโค้งผ้าใบอย่างเงี้ยค่ะดึงผ้าใบคลุมผ้าใบอย่างเงี้ยเวลาฝนตก
อืมอืม อ่าคลุมสินค้าใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เวลาเอี้ยวตัวอะไรมันมันผิด
ผิดท่า
มันค่ะใช่
เออ
อ่ามัน รู้สึกว่าปวดเลยอะปวด ปวดมากๆเลยปวดจน ได้นั่งพักแล้วก็นวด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 แล้วก็รีดนิ้วเท้ารีด หายพักแล้วก็เดินต่อไป
คือพูดง่ายๆเคยผิดท่า
ทำต่อ ค่ะใช่
จนจนมันเจ็บ
ค่ะ
พอเจ็บเสร็จปุ๊บก็ต้องนั่งพัก
ค่ะ
พอทำงานหนักก็ต้องนั่งพักอีกแล้วก็ต้องมาคอยนวดเพราะว่ามือเท้าชา
ค่ะใช่ ค่ะแล้วทีนี้ ปวดมากก็เลยไปหาหมอไปเอ็กซเรย์
ไปหาหมอไหมฮะ
เขาก็บอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะเขาบอกว่าให้ กายภาพบำบัดไปก่อนถ้าเผื่อ
ตรงไหนฮะบอกไหมฮะบอกข้อที่เท่าไหร่บอกไหมฮะ
ไม่ได้บอกคือ
หลัง
เนี่ยตรงตรงหลังแล้วก็
กระดูกสันหลังเลยอ่าฮะอ่าฮะ
ล้าวลงไปค่ะใช่ค่ะลงมาขามาเนี่ย
อาการก็คือมันจะร้าวชา
ค่ะ ชา
ข้างเดียว
ไม่รู้สึกเลยเมื่อก่อนเป็นสองข้างแต่ไปเจอหมอเมื่อเมื่อก่อนเนี่ย หมอแก่ๆหรอกคนก่อนนะแต่ปัจจุบันเป็นหมอหนุ่มอ่ะ
อ่า
ไปไม่ไม่ฉีดยาให้แต่ยามากินเฉยๆก็เลย
อ๋อ อ่าฮะ
พอ ไปหาหมอโรงพยาบาลเลือดสิงห์ว่าที่สองเขาบอกว่า ให้ไปเอ็กซเรย์ดูใหม่ไม่หายก็คงจะได้ผ่าวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะ
ยี่สิบเก้าพฤศจิกามีนัดว่าจะผ่า
ค่ะใช่แล้วทีนี้เราก็ ต้องเดินเรื่องแหละทีนี้เดินเรื่องเพราะว่าบัตรทองมันใช้ไม่ได้มันต่างจังหวัด
อ๋อเราชื่อเราอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะใช่
จะมาตัดผ่าตัดที่เลิศศิลป์ไม่ได้
ไป ค่ะใช่
ต้องให้ทางนู้นเขาส่งตัวมา
ค่ะแล้วทีนี้มาหาบ้านเลขที่ไม่มีมันมันไม่มี บ้านญาติๆอยู่ในกรุงเทพมันไม่มีอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลย ปรึกษาหมอหมอเขาบอกว่า ก็ต้อง ตามขั้นตอนก็ต้องเสียตังค์เขาว่าอย่างนี้
เออ
ก็เลย
บอกไหมฮะว่าเท่าไหร่
ก็เขาไม่ได้บอกหรอกเพราะว่าตัดสินใจคือ ยังไงก็ต้องไม่ผ่าอยู่ดีเพราะว่า
คือใจยังไม่อยากผ่าอยู่แล้ว
กาใจยังกลัวอยากกลัวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ
อ๋อกลัวมีปัญหาเดี๋ยวต้องเรียนหาอาจารย์ครับว่าวิธีการรักษาของคนที่เป็นหมอนกระหมอนรองกระดูกเคลื่อนแบบนี้เนี่ยก็คือใช้วิธีผ่าตัดอย่างเดียวหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ค่ะใช่
ก็อาจจะไม่ต้องใช้ผ่าตัดอย่างเดียวหมอเขาจะพิจารณาว่ามันรุนแรงแค่ไหน
อืม
จำเป็นต้องผ่าตัดไหมถ้าจำเป็นเขาก็จะบอกคนไข้แต่ว่าบางทีแค่ทำกายภาพบำบัด
อืม ครับ
หรือว่านอนพัก
อืม
อย่าใช้ข้อต่ออันนั้น
อืม
มันมันก็อาจจะเคลื่อนกลับที่เดิมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ใช่ค่ะค่ะ
ร่างกายจะปรับสมดุลเอง ยามีเข้ามีส่วนเข้าไปช่วยไหมฮะ
ยาก็ช่วยในแง่ระงับการอักเสบระงับปวด
อืม
นะ
อืมไม่ได้หายซะทีเดียว
ก็ เขาก็จะให้ยาที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทเนี่ยนะคะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันปวดเนื่องจากระบบประสาทมันก็จะใช้ยาพวกนั้นไประงับปวดอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วถ้าเราได้พักข้อใช่ไหมฮะไม่ได้ใช้ข้อ
อ่าฮะ
บางทีมันก็ถ้าไม่รุนแรงนักมันก็อาจจะดีขึ้นมาได้
ร่างกายมันก็จะเออ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าปวดมากๆชนิดแบบเดินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะการพักการอะไรทำกายภาพมันอาจจะช้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม ซึ่งก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกันในการผ่าตัด
ก็ หมอเดี๋ยวนี้เก่งอะค่ะ
อืม
คือความเสี่ยงจะน้อยกว่าสมัยแต่ก่อนมากนะคะค่ะ
ครับครับเอาละเสร็จแล้วตัดสินใจยังไงก็ยังไม่อยากผ่า
ยังไม่อยากผ่าคือตอนนี้ไปหานวดละทีนี้
ไปนวด
ไปหาไปหานวด
อ่า
ชั่วโมงละร้อยห้าสิบไปนวด
อืม
พอนวดเสร็จเออมันมันก็ดีขึ้นหน่อยนึง พอเขานัดเดี๋ยวไปอีกงวดที่สอง ชั่วโมงละห้าร้อยแล้วทีนี้
<laughs> เอาทำไมมันแพงขึ้นล่ะ
ว่าโอ้ทำไมมันแพงขึ้นเขาบอกว่าค่าครูเขาว่าอย่างนี้
ค่าครู
ค่าครูค่ะค่ายกครูเขา
เออ ถ้าค่าครูเนี่ยแต่ละค่าเราด้วยอะ
โอ้ยิ่งทรมานมากๆเลยทีนี้ ไม่หายก็ไปฝังเข็มเจ็บเบาหวิวเลยอ่ะอุ้ยกูหายแน่ๆเลยเที่ยวนี้บอกโอ้
เบา เออ เออดีใจเลยตอนนั้น
ดีใจมากเลยพอสองสามวัน โอ้ยมันเริ่มมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นวดนวด ไปอีกอ่ะไปฝังแปดเข็มทีนี้
ซ้ำอีกอ่า
ซ้ำอีกห้าครั้งอ่ะค่ะ
ครับ
ไม่หาย ก็เลยพอดี ออกไปเกาะแหละพอดีคุณหน่อยเขาแนะนำบอกว่าไปไปไปนวดแหละไปนวดที่ ร้าน นวดคลายกล้ามเนื้อเนี่ยที่เกาะ
อืมอืม
น้องเขาเลยบอกว่า ไปฟังเขาอบรมเรื่องสุขภาพไหมเกี่ยวกับบีมเขาว่าอย่างนี้ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสมัครก็ไม่เป็นไรก็ให้ไปฟังก่อนเขาว่าอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจมา
อืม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 
มาฟังอืม ก็ก็เป็นเหมือนเราเนาะ ตัดสินใจเป็นสมาชิกแต่วันนั้นนะคะ
อ่า
เอาไปกินแต่วันนั้นพอ เอาไปกินประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยโอ้ยปวดเลย ปวดมากๆเลยปวดจนนอนร้องไห้แล้วแฟนก็สมน้ำหน้าทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมถ้าผมผมจำข้อมูลไม่ผิดคุณทองยอดหรือเปล่าฮะที่เป็นคนบอกว่าพอเป็นผลิตภัณฑ์จากมังคุดแล้วไปซื้อมังคุดมาทานก่อน
ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าพอพอมีคนแนะนำบอกว่าให้กินผลิตภัณฑ์บิม ก็เลยไปซื้อมังคุดมากินก่อน กินยังไงฮะตอนนั้น
ตอนกิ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 นยานี่มันหมดไปแล้วหมดขวดหนึ่ง แล้วกระปุกสองหมดแล้วทีนี้ไม่มีตังค์แล้ว ต้องไปซื้อมังคุดสดๆมากินครับ
แล้วมันดีขึ้นไหม
มันก็ดีนะ
มันอิ่มมาสิ
มัน
กินวันละเท่าไหร่ฮะ
รู้สึกว่า โอ้ยวันละโลวันละสองโลเมื่อเช้าก็ซื้อไปสามโลแล้วเมื่อเช้า
มัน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 แค่ได้มังคุดอย่างเดียวแต่ส่วนผสมของเขาเนี่ยมีอย่างอื่นด้วยอ่ะอ่ะกลับมาเรื่องนี้ เสร็จแล้ว ทานไป เท่าไหร่นะฮะที่บอกว่าปวดมาก
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อาทิตย์ประมาณเจ็ดแปดวันเนี่ยค่ะปวด
อาทิตย์หนึ่ง
ปวดมากเลยแฟนก็สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าแล้วเราถูกเขาหลอกแล้วเอาวานเนี่ย
โอ้เพราะอะไรครับอาจารย์ครับสีอะไรฮะทานสีอะไรฮะ
สีชมพูอะค่ะ
สีชมพูทำไมถึงปวดครับอาจารย์ครับ
ก่อนหน้าที่จะใช้แคปซูล ใช้ฝังเข็มใช่ไหมครับ
มีอย่างอื่นไหมอ่าฝังเข็ม
ซึ่งตรงนี้มันทำให้ชาอยู่แล้ว
อืม
พอฤทธิ์การฝังเข็มมันคลายปวดมหาศาลแน่นอน
อืม
อืม
นะครับตรงนี้พอดีไปเจอกับแคปซูลสีชมพู
อืม ครับ
สีชมพูทำให้โลกไม่เป็นสีชมพูซะแล้วนะฮะก็เป็นเพราะเหตุนี้ครับ
อืม
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็ยาที่ให้กิน
ครับ
ผมว่าไอ้ที่ อะไรสิบสี่ซองเวลา
ยาจีนนั่นนะนะฮะอ่า
ผมว่าก็คงจะเป็นยาแก้ปวดแหละ
อ๋อ
คือถ้ามันหมดฤทธิ์มันก็ปวดนะครับ
อ่าปวดเหมือนเดิม
อืมอืมอ่ะเสร็จแล้วสาม
นะ
เท่าไหร่นะฮะสามอาทิตย์ อาอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆ
ทานไปได้อาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ปวดมาก
ปวดมากก็
แฟนเยาะเย้ยอีก
เราเลยเราก็สมอุตส่าห์ว่าเสียดายตังค์ต้องแพงต้องกินให้หมดอ่ะ
ก็เลยฝืนกิน
กินให้หมดกินกินให้หมดแล้วทีนี้
ปวดอยู่กี่วัน
ปวดอยู่ประมาณสามสี่วันเนี่ยเนี่ย
โอ้สามสี่วันเลยนะอาจารย์
สามสี่วัน สามสี่วันนี่ปวด
ก็ยังฝืนกิน
ไม่กล้าโทรมาหาน้องเลยว่าโอ้กลัวกลัวถูกหลอกนะ
อ๋ออ๋อ
ก็เลย ทานไปเรื่อยๆพอทานไปเรื่อยๆเออรู้สึกเบาลงทีนี้ เบาแล้ว
คือหลังจากปวดอยู่สามสี่วัน
ค่ะ
วันที่ห้าวันที่หกเริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นไม่รู้สึกชาไม่รู้สึกเจ็บมัน
ทานวันละกี่เม็ด
สี่เม็ดนะคะเช้าสองเย็นสองค่ะ
วันละสี่เม็ดเช้าสองเย็นสองนะฮะอ่าฮะ
อยากจะกินเยอะกว่านั้นแต่มันแพง
อื
อื
<laughs>
มอืม
มเสียดายต้อง กินไปเรื่อย
ไม่ต้องขออนุญาตให้อย.เขาอนุญาตให้เราประชาสัมพันธ์ได้เยอะๆนะฮะราคามันจะได้ลดลง
ใช่
<laughs> อ่ะเสร็จแล้วก็วันที่หลังจากปวดผ่านไปดีขึ้น
ๆดีขึ้นมาเอากระปุกที่สองนี่แหละไปกินก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆไม่ไม่นึกถึงหรอกว่าตัวเองปวดเดี๋ยวนี้
อ่ะ
ไปไหนเขาก็ไม่บ่นแล้วทีนี้เขาบอกเขายังไป
เอี้ยวตรงเอี้ยวตัวเดินเหินได้
ไม่เป็นไรอะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรแล้ว ก้มเงยได้ปกติ
ได้โอ้ยเมื่อก่อนโอ้ยนั่งอย่างนี้ไม่ได้หรอกเนี่ยหนู ไม่ได้เลยปวด
ปวดเลย แล้วบอกกับแฟนว่ายังไงอ่ะ
จัดชา อันอัน
พอหลังจากวันที่ห้าหกมันดีขึ้นแหละ
อ๋อเขาก็บอกว่าเออแพงเท่าไหร่ก็ซื้อมากินเถอะแม่มึงเขาบอกไง
นั่น นี่แหละฮะเขาเรียกว่า มารยาฮะ สุดท้ายให้สามีเป็นคนซื้อ <laughs> เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะฮะอาจารย์ครับ สาเหตุที่มันดีขึ้น เพราะอะไรครับ
ผมว่าอาการของของคุณเนี่ยเขาน่าจะรุนแรงมากๆนะ
ครับ
Operation BIM มันไม่ใช่ยานะ
อืม
เออมันสิ่งที่มันทำก็คือเขาไปสร้างร่างกายของเราให้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาสร้างเม็ดเลือดขาวให้หลั่งสารที่เหมาะสมไปจัดการกับอาการเหล่านั้นซึ่งมันต้องใช้เวลา
ครับ
นะครับต้องใช้เวลา ถ้าหากเป็นยาแก้ปวดมันก็กินเข้าไปปุ๊บก็ออกฤทธิ์ปั๊บ
อืม
แต่มันก็พอฤทธิ์มันหาย
ครับ
มันก็ปวด
ครับ
แต่ของเราจะค่อยๆสร้างนะครับแต่สร้างก็คือไปรักษาทุกอย่างดูแลทุกอย่างที่ต้นเหตุ
ที่ต้นเหตุเลย
ที่ต้นเหตุนะครับเมื่อเราดูแลได้ปุ๊บมันก็จะอยู่ยาวอ่ะ
ครับ
นะครับจะอยู่ยาว ช้าหน่อยแต่ว่าอยู่นาน
อืม
โอเคไหม
ค่ะ
ทานมาเท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้เป็นระยะเวลา
ตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภานู่นเลยค่ะมา
อ๋อสิบสามพฤษภาก็ประมาณสักสามเดือนละ
แล้ว ค่ะ
ครับ
ไม่มีอาการปวดมา
ไม่ปวดเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
อืม
ไปไหนมาไหน เขาก็ ชวนไปบ่อยแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าไม่ได้บ่น
อืม อืม
เมื่อก่อนเขาไม่ให้อยากไปหรอกไปเที่ยวเกาะไปขึ้นเขาขึ้นอะไรเขาไม่อยาก
ในความ ครับ
อืม
ชวนเขารำคาญเขาว่าอย่างนี้
ผม
อืม
ผมคิดว่าเร็วนะ
ครับ
กรณีเนี่ยเรื่อง หมอนรองกระดูกนะกระดูกทับเส้นใช่ไหม
ครับ อ่า
ก็จะกรณีเนี้ยค่อนข้างจะเร็วนะครับ
ได้ได้กลับไปหาคุณหมออีกทีไหมฮะ
ใช้เวลา
ไม่ได้กลับไปเลยค่ะ
เอาเหรอฮะ
ค่ะ
เอาแล้วไม่อยากรู้แล้วเหรอว่าไอ้ที่เคลื่อนไปมันกลับที่เดิมหรือยัง
สงสัยคงจะกลับที่เดิมหรอกเพราะว่ามันไม่ปวด
<laughs> สงสัยว่าจะกลับมาแล้ว
คิดว่าตัวเองคงจะกลับที่เดิม
<laughs> ควรจะไปตรวจอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
นะผมว่าแนะผมแนะนำนะฮะลองไปตรวจแล้วก็ถ้าเกิดเป็นยังไงเนี่ยเอาผลมาบอกข่าวเราด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยกันนะ
ค่ะ
ครับต่อนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ
คือถ้าหากว่าอาการดีขึ้นแล้ว กินเหลือวันละสองเม็ด นะฮะกินวันละสองเม็ดเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด
ค่ะ
ถ้าหากว่ามันยังไม่ไหวก็ค่อยกลับไปกินนะฮะแต่ว่าอยากจะให้พยายามลดลงมา
ค่ะ
ให้เร็วที่สุดนะครับ
อืม
เพราะว่าอาการที่มันแก้อย่างเนี้ยพอมันสร้างได้มันก็ไม่ควรที่ต้องไปกินยาไปกดอาการปวดอะไรได้อีก
ไม่มีความจำเป็นละ
ครับไม่มีความจำเป็น
อ่า
แล้วถ้าหากว่าอยากให้สุขภาพแข็งแรงมีภูมิต้านทานจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายได้
ครับ
ก็มาเปลี่ยนสูตรการใช้เป็นสีเขียวซะ
สูตรเป็นสีเขียว ครับ
นะครับ
อาจจะเป็นเช้าสองเม็ดหรือเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ร่างกาย เช้าเช้าสองเม็ดสีเขียว
อ่า
ก่อนนอนสองเม็ดสีชมพู
อ่า
วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้โรคเป็นสีชมพู
สีชมพูครับเอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณมากครับ
ตอนนอน Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation BIM โทร ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์